สวัสดีครับพี่น้อง สองแม่ลูกเบาๆแน่เด้อคำเบาเด้อเงียบๆแน่ตากำลังสิไลฟ์สด <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง เด็กสวัสดีเป็นครั้งที่สองครับ เป็นตาแก้วละ มา มา ส่งข่าว ส่งข่าวให้ลูกหลาน ที่อยากเป็น อาสาสมัคร อาสาสมัคร หนึ่งด้วยกองพันจู่โจมกรมรบพิเศษ ที่สาม พี่น้อง การคัดเลือกและฝึกพลเมืองไทยมีบิดามารดาเป็นสัญชาติไทยโดย โดยกำเนิดมีอายุ ตั้งแต่สิบแปดปีฮอด ฮอดยี่สิบห้าปีพี่น้อง ได้ผ่าน เป็นทหารกองเกิน บ่รับคนที่เรียนจบรอดอปีสามพี่น้อง สมัครทางออนไลน์พี่น้อง ลูกหลานเลย ไปเด้อไปเด้อ เดี๋ยวสิบอกดอกมองมัน สมัครทางออนไลน์เริ่มวันที่สิบห้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงสามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เอาเด้อตาแก้วสิ มีรายละเอียด ฟังบาดเนี่ย เริ่มสมัครกับวันที่สิบห้าสิงหาคมถึงวันที่สามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองพันจู่โจม และเปิดรับสมัครทหารกองประจำการ อาสาสมัครจำนวน เจ็ดสิบสองอัตราโอ้ ตาแก้วเคยเด้แต่ก่อนตาแก้วก็เป็นทหารพรานอยู่ค่ายปัก กับแบบนี้แหละแต่ว่าอันนี้ไปสมัครที่ลพบุรีเด้อพี่น้อง ลูกหลานเฮา ความรู้นี่ เอาตั้งแต่ป หกขึ้นไปพี่น้อง กันเอามสามกะมสามมหกกะเฮาก็ไต่เต้า ไปไปเป็นนายสิบเลยพี่น้อง ครับ หัวหน้าแก๊งสตูล สวัสดีครับ <laughs> มาส่งข่าวข้าวที่ลูกหลาน หรือว่าที่ไปสอบ เป็นนายสิบอีหยังนี่นะ แต่ว่าเขาก็ไต่เต้าไปจาก จากอาสาสมัครนี่ละเป็นว่าผู้สมัครบิดามารดา มีสัญชาติไทยโดยกำเนิดนะพี่น้อง เป็นต้องเป็นคนไทยเด้ จบการศึกษาประถมปีที่หก
กระเทียม
นี่พี่น้องปหกสายตาบ่เอียง สายตาไม่เอียง ไม่บอดสี ไม่เคยถูกสั่งพักราชการนะ
ยาย
เป็นบุคคลพลเรือนเนี่ยพี่น้อง ได้ลงบัญชีทหารกองเกิน มีใบสอดอเก้าเด้พี่น้อง ต้องมีใบสอดอเก้ามาเนี่ยอันอันนี้นอตาแก้วกะสิเว้าลูกเว้าหรือมีทหารกองเกิน อายุสิบห้าถึงโอ้ยสิบแปดถึงยี่สิบห้าปี บริบูรณ์ เกิดระหว่างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสองพันสองพันห้าร้อยสี่สิบถึงสองพันห้าร้อย
ตาไปเนี่ยตานี่ตาไป
สองพันห้าร้อยห้าสิบร้อยห้าห้าสิบสี่ไหม
จะไปนี่
จะต้องบ่มีรอยสักด้วยพี่น้อง ถ้ามีก็อยู่ในอยู่ในร่มผ้านะแต่อยู่ในเสื้อผ้าเฮามีร่างกายสุขภาพแข็งแรงบ่รับคนจบรอดอปีสามเลยพี่น้อง <coughs> และทหารกองหนุนนี่อันอันเพิ่นบ่รับเด้นี่ไปเด้อไปเด้อ <laughs> บัดนี้ การทดสอบคัดเลือกเด้อดึงคอนี่เก้าครั้งขึ้นไป ไม่จับเวลา <coughs> ฟังเด้อไม่จับเวลา ถ้าดันพื้นสามสิบสองครั้งขึ้นไปสองนาที ถ้าลุกนั่งห้าสิบครั้งขึ้นไปสองนาที วิ่งกิโลกิโลหกร้อยเมตรเนี่ยหนึ่งไม้นี่แปดนาทีสามสิบวินาที โอ้โหป๊าดแล่นแล่นได้บ่กิโลครึ่งแปดนาทีว่ายน้ำร้อยเมตร ร้อยเมตรนี่สองนาทีสามสิบห้าวินาทีมันว่า เมื่ออัน ที่โทรไปนี่บ่ได้อันบ่ได้เสียเงินดอก แต่ว่าคันมือ <coughs> มือไปน่ะมือไปถ้า ไม่ต้องโอนเงินล่วงหน้า ในวัน ในวันไอ ในวันทดสอบกรุณาเตรียมเงินสด มาด้วยสำหรับค่าว่ายสระว่ายน้ำ ยี่สิบบาทค่าตรวจโรคห้าร้อยบาท สมัครทางออนไลน์เด้อพี่ลูกหลานเลย ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ วันที่สิบห้าสิงหา ถึงสามสิบกันยาหกแปด <coughs> สถานที่ ทดสอบ และคัดเลือก วันที่หก ถึงวันที่เก้าตุลาณกองพันจู่โจมที่สาม กรมรบพิเศษ อยู่ตำบลสามยอด เนาะอยู่ อยู่ตำบลสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่นกะเพิ่มเติมกะ โทรไปหาร้อยเอกสมใจปอโทร ศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าสาม เก้า หนึ่งห้าเก้า นะครับผู้สองกับสิบโทเอกราช สอสลาเบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์เก้าสี่ เก้าหนึ่งห้า สี่ห้าสามห้าสมัครทางออนไลน์เด้อพี่น้องเลย ลูกหลานเลยตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาขึ้น เป็นต้นไป อันนี้เด้อ ลูกหลานผู้ อยากอันนี้ก็ดี จะไปไปเป็นนั่น ไปเป็นทหาร กองพันจู่โจม กรมรบพิเศษที่สามเพิ่นคัดเลือกเด้อ ตั้งแต่อายุสิบแปดปีฮอดยี่สิบห้าปี ขึ้นทหารใบทหารกองเกิดบ่บ่เอาคนจบ คนจบอัน รอดอปีสาม เพิ่นกับกองหนุนเพิ่นบ่เอา เพิ่นเอาเพิ่นเอาอยู่ เอาอยู่เจ็ดสิบสองอัตรา เด้อพี่น้องเอ้ยปหกขึ้นไป คือว่าอิหยังคือปหกขึ้นไปติ ถ้าเราจบมสามมสามนี่ก็สอบได้สิบบ่ได้เนาะถ้าจบมหก สามารถสอบได้สิบ สอบตำรวจได้ แบบ แบบว่า <coughs> ที่ที่ผ่านมาเนาะผมเคยสมัยผมเป็น ทหารพรานอยู่ค่ายปักธงชัยนี่พี่น้อง คือว่า เขาขออนุญาตผู้กอง ไปสอบไปสอบตำรวจแต่ก่อนนี่ไปไปสอบตำรวจอยู่จอหอจอหออยู่โคราชนะ สอบได้ครับไปต่อเลยสอบบ่ได้ก็กลับมาเป็นทหารพรานคือเก่าอันนี้ก็คือกันแหละ <laughs> บ้านนี้ ค่อยคว้าไว้เด้บัดอันนี้มามันบ่อันนี้เด้พี่น้อง <coughs> บัดเฒ่ามามันเสียดายเด้ ประสบการณ์ชีวิตผมเคยผ่านมา เรื่องแบบนี้ล่ะ <coughs> เพิ่นบ่เอาคนที่มี <coughs> มีรอยสักนอกร่มผ้าแต่ว่าในร่มผ้าได้ ก็สายตาบ่เอียง แล้วก็บ่มีโรค โรค ติดต่อร้ายแรงเช่นโรคเรื้อนโรคอิหยังน่ะ ไปเด้อลูกหลานเลย ไปเป็นทหาร จู่โจม กรมรบพิเศษที่สาม ลพบุรี ไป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 ดีกว่าเกเรนำอยู่บ้านมันบ่นี่ <coughs> บ้านนี่ อันนี้เพิ่นบ่ได้สอบ ข้อเขียนดอก สอบร่างกาย ทดสอบร่างกาย ดึงข้อเก้าเทื่อขึ้นไปบ่ได้จับเวลา คือดึงข้อ เก้าครั้งขึ้นไปไม่จับเวลาถ้าวิดพื้น สามสิบสองครั้งสองนาที ถ้าลุกนั่งห้าสิบครั้งขึ้นไปสองนาที วิ่งกิโล หนึ่งกิโลหกร้อยเมตร คือหนึ่งไม้อะไรแปดนาทีสามสิบวินาทีว่ายน้ำร้อยเมตร สองนาทีสามสิบห้าวินาที โอ้ <laughs> เมื่ออันที่เขาโทรไปนี่บ่ได้เสียเงินดอก แต่ว่าคันมือบัดมือไปอัน มือไปทดสอบอ่ะ มือมือไป วันที่ไปทดสอบ เตรียมเงินไปด้วยนะ ค่าสระว่ายน้ำ ยี่สิบบาทค่าตั๋วโลกห้าร้อยบาท สมัครทางออนไลน์เด้อวันที่สิบห้าสิงหาคมถึงสามสิบกันยายนหกแปด <laughs> บ้านนี้ สถานที่ ทดสอบและคัดเลือก วันที่หกถึงที่เก้าตุลา หกแปดณกองพันจู่โจมที่สามลพบุรี บ้าน กอง ที่ที่สามตำบลสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ลพบุรี อันผู้อันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกะร้อยเอกสมใจ เบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าสาม เก้าหนึ่งห้า อันผู้หนึ่งเด่นผู้สองกะสิบโทเอกราช เบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์เก้าสี่ เก้าหนึ่ง ห้า สี่ห้าสามห้า เป็นหยังผมคือมาไลฟ์สดติ ที่จริงอะเนาะอยากให้ลูกหลานอยู่นำบ้านเกเรซื่อที่เกเรติดยาติดอิหยังกินเหล้าเมายาเป็นที่อั่นผู้ใดก็ว่าโอ้ยสั่งคือนั่นอันนี้แท้น้อ <laughs> คือนั่นอันนี้แท้น้อนั่งนั่งจุดๆแท้น้อนะแบบว่าถ้าเฮาไปเฮาไปนี่เฮามีอนาคตเด้มีอนาคตสิได้ไปสอบนายสิบสิได้ไปสอบตำรวจไปสอบทหารต่อล่ะอืมอ่าเม่นมาเด้อครับ <laughs> เว้าต่อไปบ่เป็นเด้อซั่น <laughs> พี่น้องเข้ามาเข้ามาเข้ามาเว้ากัน ผมก็อยู่ทางพีละนครพนมพีละอยู่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมก็เลยมาเว้าให้ลูกหลานไป เป็นหยังคือเน้นติเน้นอยากให้ลูกหลานไป เพราะว่าตาแก้วก็ผ่านผ่านจุดที่เป็นอาสาสมัครทหารผ่านมาแล้ว แต่ความรู้ไม่สูงจบแค่ปเจ็ดสมัยตะกี้นะพี่น้องก็เลยไปต่อไม่ได้ ไปต่อในสิบบ่ได้ซุ่มรุ่นน้องซุ่มรุ่นน้องรุ่นน้องที่เขาจบมหกอันอันหลักสูตรตะเกียวตะก้อนเนี่ยหลักสูตรเก่าปเจ็ดมศเขาโละแล้วก็เลยบ่ <laughs> ก็เลยไปต่อบ่ได้พวกจบมหกโอ้ยเขาติดไม่ร้อยแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเกษียณอายุแล้วอยากให้ลูกหลานไปดีกว่าเฮามันอยู่บ้านให้ขี่รถกวนบ้านกวนเมืองซื่อบ่มีประโยชน์กวนบ้านกวนเมืองสิไปเพื่อชาติไปเพื่ออนาคตเงินเดือนนี่ก็หมื่นขึ้นไปล่ะบ่ต้องห่วงดอกการฝึกนี่แต่ว่าฝึกจักมื้อเพิ่นบ่ได้บอกที่ในนี่บ่บ่ได้ผมเบิ่งอยู่ใน Google นี่บ่ได้บอก ฝึกกันสิบ่นี่ติ สิบ่อันนี้ แต่ว่าหนักเด้ฝึกนี่หนัก หนักเพื่อความ ร่างกายการเป็นทหาร ร่างกายแข็งแรงเนาะการเป็นทหารบ่แม่นว่าจับปืนเป็นยิงปืนเป็นสิบ่ได้เด้ การเป็นทหารต้อง ร่างกายแข็งแรง มีความรอบรู้สติปัญญาการตัดสินใจ ที่ ได้รับการอบรม มี ที่ไปฝึกอบรมเนาะตาแก้วไป ฝึกทหารน่ะ ตาแก้วบ่เคยไหว้พระจักเทื่อก็ยังไหว้พระเป็นพอยามมื้อแลงมาก็พาไหว้พระ ยามมื้อเช้าตื่นตั้งแต่พู้นแหล้วตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ให้เวลาสามนาทีแต่งตัวเรียบร้อยแต่ก่อนตั้งตาแก้วเป็นคน ช้าชักช้าแต่พอไปเป็นทหารนี่ไวเด้ แต่งตัวเรียบร้อย ใส่รองเท้า รับอาวุธ ไปหน้าเสาธง เอาคนเท่ากับสลาดได้ไหมเนาะ บ่ลบบ่อู้ก็สู้บ่ไหวละแต่แก้วก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่พุ่นแล้วหลักเฮ็ดแต่ว่า อันอยู่ในโรงเรือนล่ะ อยู่ที่โรงเรือนน่ะ โรงฝึกโรงนอนเรือนโรงนอนน่ะแต่แก้วก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสามแล้วยัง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 ไปแต่งชุดกลางคืนเลยแต่อย่าแต่อย่าให้หัวหน้าเห็นนะหัวหน้าเห็นนะเวลานอนแต่งตัวนอนนี่ก็โหเขาเห็นทำโทษนะ แต่แก้วก็ เฮ็ดจังไดก็ได้ขอให้เฮา เฮา มันละมืออู้ก็สู้ไปไหวแล้วเนาะ ขอบคุณนั่นยี่สิบดวงตาเด้อแต่บ่เห็นเม่น เห็นเม่นแต่หัวหน้าแก๊งสตูลนี่แหละสวัสดีครับ เห็นอยู่ยี่สิบ สิบล้านสิบล้านท่าน สองไลค์ โดนไปแก้วขึ้นมาไล่มาไล่ท่านหนึ่งตะแก้วบ่ค่อยไล่ละ
ไปโรงเรียน
อืมไปไปลูกอย่ามากวนตาเด้อ
บ๊ายบาย
เออเออไปมาเนี่ย ไปลูกไป ลูกหลานที่ไปโรงเรียน พูดถึงการเป็นทหารพรานตะแก้วตะกอนนี้ตะแก้วอยู่ค่ายปักธงชัย ฮะ ตะแก้วอยู่อยู่ค่ายปักธงชัยชคห้าหนึ่งสามรุ่นเก่ารุ่นสมัย สมัย กรกฎ เกตแก้ว ฮะ สมัยกรกฎเกตแก้วคำศรีเมืองนนนาวินนั่นแหละรุ่นเดียวกัน โอ้ยจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยสิขอลงซ้ำนี่ไปก่อนเด้อครับ เด้อไปส่งหลานไปโรงเรียนก่อนโอ้ยเสียดายเสียดายครับ เอาซ้ำนี่ไปก่อนครับพี่น้องเอ้ยเด็ดมื้ออื่นผมสิมาไลฟ์สดผมสิมาส่งข่าวอันเก่านี่ล่ะครับ พี่น้องเสียดายครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับบ๊ายบายโอ้งานเร่งด่วนหลานที่ไปโรงเรียน